แม่อ่านนิทานให้ดียังไงคะ
เพื่อจะได้นอนหลับฝันดี
แล้ว เรา กินข้าวดียังไงคะ
เพื่อจะให้สุขภาพ ร่างกายแข็งแรง
แล้วตอนเราดูการ์ตูนนี่มันดียังไงคะ
ไม่ดี
จริงอะ เราขึ้นรถเมล์มันดียังไงคะ
เพื่อจะไม่ต้องให้เราเดิน
อ๋อเหรอแล้วสนุกไหมขึ้นรถเมล์
สนุก
แล้วเวลา เราไปเรียนวาดรูปนี่มันดียังไงคะ
เพื่อเราจะได้วาดรูปเก่งๆที่บ้าน
เหรอ แล้วไปเล่นสนามเด็กเล่นมันดียังไงคะ
ทำให้เราร่างกายแข็งแรงเหมือนกัน เพื่อการวิ่งมันก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงอ่อย
เหรอการวิ่งทำให้ร่างกายแข็งแรงเหรอ
ใช่อ่อยที่
อื ม
เจ็บอันนี้จัง
ระวังชนแล้วกินนมนี่มันดียังไงคะเวลาเรากินนมเนี่ย
เพื่อจะให้เรา มีสุขภาพดี ไม่เป็นหวัด
ตอนเราไปเก็บใบไม้อะที่เรามาเล่นทำหน้าคนน่ะน้องเพนว่ามันดียังไงนะ
ดีเพื่อเราจะได้ทำงานคนเยอะๆ
เหรอทำหน้าคนเยอะๆแล้วมันเป็นยังไงคะ
มันจะสวย
แล้วสนุกไหมคะ
สนุก
อืม อืมอะไรอีกดีนะ แล้วเวลาเราเข้านอนแต่หัวค่ำเนี่ยมันดียังไงคะ
เพื่อตอนเช้าเราจะได้ไม่ต้องตื่นสาย
โอ้ และตอน แล้วน้องเพนตอนเช้าๆน้องเพนขึ้นรถนักเรียนเลยนะมันดียังไงคะขึ้นรถนักเรียนไปโรงเรียนเนี่ย
เพื่อพ่อแม่จะได้อยู่บ้านไม่ต้อง ขับออกไปส่ง
<laughs> เพื่อนหนูจะได้ไปกับเพื่อนได้สนุกสนานเลยใช่ไหมคะ
ใช่เวลานักเรียนก็เล่นด้วยกัน
เหรอ เหรออืม อืมอะไรอีกดีนะและตอนที่แม่ให้สตางค์ไปโรงเรียนเนี่ยมันดียังไงคะ
เพื่อจะได้ไปซื้อขนมที่โรงเรียนบ่อยๆ
เหรออืม เอ